Kiri kanan kiri, puter puter jari, kanan kanan kiri, kanan kanan kiri, kanan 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 kiri, kanan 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 kiri, kanan kanan kiri, kanan kanan kiri, kanan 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 kiri, kanan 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 kiri, puter puter.
ไอ้เหี้ยดูบริการลูกค้าไอ้หน้าหี
แล้วเป็นคุยเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์กูฟ้องแม่งเลยเนี่ย
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะทำไม
เอามึงอยากตกงานไหม
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
อืม
ตีด้วยน้ำใจ
เตรียมตัวให้ดี แล้วเจอกัน
กูจะหลอกให้คนตูดลุกตั้งเป็นหน่อไม้ฝรั่งเลย
อ้ายนี่เป็นผู้บ่าวสมัครก่อนที่ลาวคนงามบ่อนตอนต้นชีวิตของงานมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่บอกกันก็อ้ายนี่เป็นผู้บ่าวสมัครก่อนที่ลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นถึงชีวิตของงานมันบั่นทอน